สวัสดีครับปานินสวัสดีครับแล้วนอน
อ๋อเพลงเขารับลิขสิทธิ์
เก็บอะไร จะเป็นใหญ่ คอเสียงอ้อนหน่อย คล้ายคุณเข้มเลยครับ ใครๆก็ว่าอย่างนั้นครับ มาส่งกุหลาบครับขอบคุณครับ แรงใต้ได้ไหม แรงได้ แรงได้ไม่พลือ
แรงตายไม่ใช่
ยะหยังยะหยังเจ้ายะหยังทำอะไรหรอ
วันนี้
เหล่ท่อมหล่อแท้
ไปที่น้องคน
ชุมพรค่ะ พี่นิน หน้าเหมือนเจมส์จิเลยบูบูไปไหน อยู่จังหวัดไหน สวัสดีค่ะ เข้มใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร ฝาแฝดกับป๋านินใช่ไหม นายะ ผมมาแล้วครับ ยังไม่ได้เตรียมตังค์ซื้อพี่เข้มหัสวีร์พูดเหมือนในละครหน่อย บุ้ย Hello Hi คณิตคิดเดี๋ยวนะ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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนนะคณิตคิดเร็วเป็นเรื่องของ คนหัวไว แต่ถ้าคิดถึงเต็มหัวใจ เป็นเรื่องของเธอนะจ๊ะ ได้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  เกาหลีหนาวมากๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อยู่จังหวัดไหนคะบึงกาฬครับหมายถึงว่าตอนนี้เหรอตอนนี้อยู่กาญจนบุรีครับ ถ่ายละครครับคำคม อายพรุ่งนี้พี่กินข้าวกับอะไร ไม่เดี๋ยว ไม่มีเงินซื้อดอกไม้เอาหัวใจไปก่อนแล้วกัน การกี่องศา ไม่แน่ใจครับ เอฟ ซี จากสตูล ชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับ คิดถึงป่านินถ้าละครเรื่องอะไรชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับ เหนื่อยไหมครับวันนี้ไม่เหนื่อยครับ แต่ง่วง จากนราธิวาส จากมุกดาหารได้จ้าเกี่ยวกับราชบัณฑิตสนุกมากขอบคุณมาอยู่กาญจนบุรีเหมือนกันครับกี่องศาครับ สวัสดีครับสุดหล่อ สบายดีจ้าพ่อหนุ่มสบายดีครับผมจังหวัดนครศรี ขอคำคมหน่อยจ้า จบฮะ จากหาดใหญ่ จากปัตตานี ความสนุกมากบูบูอ่านเร็วมาก สมุทรปราการสมุทรสงครามหน้าใสหน้าใสสปปลาวสวัสดีเด้อ สบายดี อ่านไวไม่ใช่อ่านไหวไหมอ่านเม้นผมหน่อย เข้มใส่ยาสระผมของอะไรนางเอกเรือคนใครอ่านเม้นผมหน่อยจากภูเก็ตค่ะ ไม่ขอบคุณพี่ อะไร สำหรับดอกกุหลาบ เอฟ ซี อุบลจ้า เมินเม้น เอฟ ซี บูบูเป็นเองครับอยู่ไรเหรอครับ ใช่ไหม ทุกคนสีครับ เท่ครับ จากกรุงเทพเลยไปใส่มือนี้ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย เอาเพลงอะไรครับ พรุ่งนี้ไปไหนไหมครับ ไฮ คุณนอนคุณนิน <laughs> คุณนอนไหนเจ้า อ่านแม่หนูหน่อย
เติมนานไหมเช็คบอกด้วย
เช็คบอกด้วย สวัสดีค่ะเป็นทหาร สงขลา สีระยองฮิ นราธิวาส สวัสดีจากนราธิวาส จากตรังค่ะ
ฟังได้ยินไหม
เป็นจังหวัดที่ ขาดไม่ได้ มีใครได้ยินไหม
อ่าพี่แจ้งขอประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะพี่
ขอครึ่งชั่วโมงสุพรรณบุรี
อย่าง
ร้อนไหม อยุธยา สุโขทัย
โมงค่ะพี่
เอ่อทางนี้อากาศร้อนมากๆท้าชา
งานนะ ที่ดี
จากกระบี่ จากลพบุรี
เรานัดแล้วเขายังไม่
ตอนนี้ทำอะไรอยู่สงขลาสระบุรีสุราษฎร์ธานีกาฬสินธุ์จากพังงาถ่ายละครเรื่องอะไรเสียงใหม่ เข้มเสียงวอ สวัสดีครับหล่อมากถ่ายที่ไหนครับ คุณนิยะลาเชียงใหม่ ถ่ายเรื่องลำพูนกาฬสินธุ์ อ่านเร็วมากประจวบคีรีขันธ์ตรังค่ะ ลำพูนนครปฐมนครศรีธรรมราชกระบี่บุรีรัมย์ หนองคายราชบุรีปทุมธานีพี่เข้มติดตามข่าวสารไม่รู้ไปไหนสงขลาอุบลทองหล่อ ขอขอ สามท่า ขอนแก่นตราด พี่เข้มหล่อมากอุบลราชธานีอุทัยธานี มีลูกมีลูกแล้วอย่างกำลังดูโซ่เวรีย้อนหลังตรังรายงาน กำแพงเพชรค่ะ ขอบคุณพี่เตียก หนองแขมค่ะ กระตักกระเตอกระตักกระโตงราชบุรีค่ะเหนื่อยไหมปัตตานีหาดใหญ่ ใจเย็นพี่ชายเฮ้ยปทุม สวัสดีไม่มีใครอยู่จ้าศรีสะเกษไม่มีใครอยู่
โอเคครับ
หายใจ จะรอไปไหนครับพี่เนนตรัง มีไก่ตีไหมคะมีค่ะชลบุรี ตะเคราะตะฮะ น่ารัก ในชุมพรเจ็ดสิบเจ็ด บูบูของเมืองนินสวัสดีค่ะ รังสิต พูดทุกจังหวัด พูดยาเอ่อพังงา กาญจนบุรีตรังขปานินเคยมา นนทบุรีเรียกชื่อ นนท์รอฟังเพลงวันนี้ ช่วงประมาณสักสองทุ่มเดี๋ยวจะกลับไป ไลฟ์สดร้องเพลงนะครับ สตูล คืออะไรเหรอคะผู้บ่าวอ่าน เชียงราย จันทบุรีสงครามจะมีซีรีส์ นุ่งนิ่งไปไหนคะต้มแล้วครับ สวัสดีครับไอเข้ม นุ่งนิ่งไปไหนคะต้มแล้วครับขอนแก่นพูดใต้ให้ฟังหน่อย เออกรีส ไลฟ์ตอนไหนคะน่าจะสองทุ่มครับผม หืมไม่ถึงไลฟ์อันไหนเนี่ย ลำพูน พม่าค่ะ เทพาจังหวัดสงขลาหนูหลุดค่ะไอนินนราธิวาส น่ารัก ขอบคุณดอกกุหลาบ ขอบคุณไอติมคุณออลัม คุณกบคุณกบกบเหรอ กบกบเหรอครับถ้าอ่านผิดขอโทษนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เคยถ่ายจบยังถ่ายจบแล้วครับผม คุณเตียกคุณเตียก คุณกล้วย กับคุณนะครับ คุณกบกบ เจม คุณกล้วยขอบคุณคุณกล้วยขอบคุณคุณซัพพอร์ตเค คุณเตียก คุณนินา ซัพพอร์ต ยูเออ สิริพร คุณสิริคุณอุนัย อุไลคุณอุไล แหม่มซันนี่ คุณอุไล คุณอุไลคุณลี สวัสดีครับพี่เวีย คุณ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  เอ่ม ดีจ้าฮอนบ้าฮอนจ้าน่ารัก สวัสดีครับพี่เข้มอมรี อมรีอมรีเหรอครับผมอ่านผิดเหรอ คุณนินาวงศ์ คุณเปียก ก็โอ้ย ชื่อยาก พี่ชื่อชื่ออะไรอ่ะ คุณเฟรมเหรอ ออฟ ขอบคุณพี่กล้วย ซัพพอร์ตเค เม เมยิดา เหรอพี่มุกไปไหนคะไม่รู้ครับ ไปเที่ยวใส่นอเพิ่งมา สวัสดีค่ะพี่เข้ม อ่านบททันกันว่า พี่ยูโรไปไหนพี่ยูโรน่าจะถ่ายละครนะเปล่า ฮันนี่ อ่านขึ้นรอเท ช่วยอวยพรขอให้แข็งแรงนะครับ ทำไมเข้มหล่อจังขอบคุณครับ หยุด ไอ้นิน ลำโพงลำโพงใช่ไหมคุณออลลัม คุณคุณ น่ารัก ขอบคุณสร้อยคุณตู่ เมยิดาใช่ไหม ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ครับ บักนิ่นกินข้าวเราไป แม่ยายดุไหมคะ สะอ่อนบ้าบึงการว่าสั้นเด้เป็นว่า คุณน้ำน้ำเหรอคุณน้ำเหรอ คุณแหม่ม อ่านไม่ทันเลยจ้าปานิน ที่มาของกระตากระเติง กระตากระเติงเนี่ยเป็นภาษาของ พี่น้องชาวโคราช คือความ ไม่สมบูรณ์แบบ เท่าที่ผมสืบทราบมาได้นะครับ ขอกำลังใจหน่อยค่ะ คลั่งรักไอเน้นขอกำลังใจในการกักตัวสู้ๆนะครับอาจจะเหงาหน่อยแต่คุณก็คงจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แคปไม่ทันขออีกรูปหนึ่งสวัสดีครับป่านินสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อ่านเม้นหน่อยอ้ายอะไรจ้า โย่ซับ ไม่เห็นไลฟ์ในไอจี มีกี่คนเหมือนดาราเลย อุ๊ย คำกระเป๋าเขาตกแล้ว สวัสดีครับ ป้าใส่ชุดโกโกวา ยังไม่ท้อง เพิ่งจูบกันจะท้องได้ไง
โทษครับหัวหน้า